ข้อคิดบำรุงใจเป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller คัดข้อคิดดีๆที่ได้รับและประโยคโดนใจต่างๆจากหนังสือที่อ่านจบ เอามาอ่านให้ฟังสบายๆย่อยง่ายกลับมาฟังได้ทุกเวลา สำหรับตอนนี้เป็นข้อคิดบำรุงใจที่จะชวนให้คุณใช้ชีวิตอย่างยืดหยุ่นปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญต่อการใช้ชีวิต จากหนังสือ Be Water My Friend จงเป็นเช่นน้ำโดย Shannon Lee หนังสือ Be Water My Friend โดย Shannon Lee ถ่ายทอดปรัชญาของ Bruce Lee ที่สอนให้เราเป็นเช่นน้ำที่น้ำสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสภาพแวดล้อมมันอ่อนโยนแต่ทรงพลัง ไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆแต่สามารถเปลี่ยนแปลงและก้าวไปข้างหน้าเสมอ แนวคิดนี้เป็นแนวทางที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับปัญหาชีวิตการพัฒนาตัวเองหรือการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น ต่อไปนี้คือข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ น้ำไม่เคยแข็งกระด้างแต่ก็ไม่มีอะไรที่หยุดมันได้ น้ำสามารถไหลผ่านอุปสรรคทะลุผ่านหินและค่อยๆกัดเซาะภูเขาที่ยิ่งใหญ่ได้ โดยไม่ต้องใช้ความแข็งแกร่งแบบเดียวกับเหล็กหรือหิน สิ่งนี้สอนเราว่าความยืดหยุ่นและความอ่อนโยนสามารถนำพาเราไปได้ไกลกว่าความแข็งกระด้างและดื้อรั้น จงเลือกที่จะปรับตัวแทนที่จะต่อต้าน แล้วเราจะไปได้ไกลกว่าที่คิด น้ำสามารถเป็นได้ทุกอย่างโดยไม่เสียตัวตนของมัน ไม่ว่ามันจะอยู่ในแก้วขวดหรือแม่น้ำ น้ำยังคงเป็นน้ำอยู่เสมอ ชีวิตก็เช่นกัน ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดแห่งหนใดเราสามารถปรับตัวได้ โดยไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง จงเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ น้ำสามารถเปลี่ยนรูปจากของเหลวกลายเป็นไอหรือกลายเป็นน้ำแข็งขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของมัน ชีวิตก็เช่นกันบางครั้งเราต้องแข็งแกร่ง บางครั้งก็ต้องอ่อนโยนและบางครั้งก็ต้องรู้จักปล่อยวาง จงเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงเมื่อจำเป็น น้ำไม่ได้พยายามเอาชนะสิ่งใด แต่มันผ่านทุกสิ่งไปได้เสมอ น้ำไม่เคยสู้กับหิน แต่มันไหลผ่านร่องรอยเล็กๆ และสุดท้ายก็กัดเซาะหินได้ จนกลายเป็นทางผ่านของมันเอง เช่นเดียวกับชีวิต บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับปัญหาอย่างหนักหน่วง แต่เพียงแค่เรียนรู้ที่จะปรับตัวและไหลผ่านมันไปอย่างชาญฉลาด แข็งเกินไปก็จะหักง่าย อ่อนเกินไปก็จะไร้พลัง หากเราแข็งกระด้างเกินไป เราก็จะหักง่าย เมื่อเผชิญกับแรงกดดัน แต่ถ้าเราอ่อนโยนและยืดหยุ่นอย่างเหมาะสมให้ได้เหมือนน้ำ เราจะสามารถทนต่อแรงกดดันได้โดยไม่แตกสลาย น้ำไม่เคยยึดติดกับสิ่งใด มันไหลไปเสมอ ชีวิตของเราจะเบาขึ้น หากเราไม่ยึดติดกับอดีต หรือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ จงปล่อยวางสิ่งที่ถ่วงเราไว้ และไหลไปสู่เส้นทางใหม่ๆ น้ำอาจดูอ่อนโยน แต่มีพลังมหาศาลเมื่อรวมตัวกัน หยดน้ำเพียงหยดเดียวอาจจะไม่มีพลังมากมายนัก แต่เมื่อน้ำรวมกันเป็นคลื่นหรือมหาสมุทร มันสามารถเปลี่ยนแปลงแผ่นดินได้ เช่นเดียวกับมนุษย์ พลังของเราอาจจะดูเล็กน้อยในตอนแรก แต่เมื่อเราร่วมมือกับผู้อื่น เราก็จะสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ น้ำไม่เลือกปฏิบัติ น้ำไหลไปหาทุกสิ่งโดยไม่แบ่งแยก น้ำไม่สนใจว่ามันกำลังไหลผ่านหุบเขาหรือเมืองใหญ่ มันปฏิบัติต่อทุกสิ่งอย่างเท่าเทียมกัน ถ้าเราเรียนรู้จากน้ำ เราจะสามารถใช้ชีวิตโดยไม่ตัดสินผู้อื่น และเปิดใจกว้างต่อทุกคน เมื่อไม่มีทางไป น้ำจะสร้างทางเอง หากมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้า น้ำจะไม่หยุดไหล แต่จะหาทางไหลผ่านไปให้ได้ ชีวิตก็เช่นกัน เมื่อเราพบกับอุปสรรค เราควรเรียนรู้ที่จะหาทางใหม่ แทนที่จะถอดใจ ยอมแพ้ น้ำไหลสู่ที่ต่ำเสมอ เพราะมันรู้จักถ่อมตัว แม่น้ำไม่เคยหยิ่งทะนงว่ามันสูงส่ง มันไหลจากภูเขาลงสู่หุบเขา เพราะมันรู้ว่าการอยู่ต่ำสุดทำให้มันรวมตัวกันเป็นมหาสมุทร ความถ่อมตัวก็เช่นกัน หากเรารู้จักลดอัตตาไม่ยึดติดกับความยิ่งใหญ่ เราจะสามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่น และเติบโตได้อย่างแท้จริง น้ำสะท้อนทุกสิ่ง แต่ไม่เคยเก็บสิ่งใดไว้ พื้นน้ำสะท้อนภาพท้องฟ้ามืดคลึ้ม ต้นไม้เหี่ยวแห้ง และดวงจันทร์อับแสง แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นหายไป น้ำก็กลับมาใสดังเดิม เราควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน รับรู้ทุกสิ่งรอบตัว แต่ไม่เก็บเอาความทุกข์หรืออารมณ์ลบมาเป็นภาระของตนเอง น้ำไม่ได้เร่งรีบ แต่มันไปถึงจุดหมายเสมอ แม่น้ำไม่เคยรีบไหลลงทะเล แต่มันไหลไปตามจังหวะของธรรมชาติ การใช้ชีวิตก็เช่นกัน บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าความก้าวหน้าของเราช้าเกินไป แต่ถ้าเรายังคงก้าวต่อไป เราก็จะไปถึงเป้าหมายของเราแน่นอน น้ำไม่แข็งกระด้าง แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ น้ำสามารถกัดเซาะหิน ทำให้หน้าผาทลายได้ โดยไม่ต้องใช้กำลังมากมาย นี่คือพลังของความสม่ำเสมอ บางครั้งเราก็ไม่ต้องแข็งกร้าวเพื่อเอาชนะอุปสรรค เพียงแค่พยายามต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ก็จะเปลี่ยนแปลงในที่สุด น้ำรู้ว่าเมื่อใดควรสงบ และเมื่อใดควรเคลื่อนไหว สายน้ำในบ่ออาจจะดูสงบนิ่ง แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องไหล มันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เช่นเดียวกับชีวิตของเรา บางครั้งเราก็ต้องหยุดและนิ่งสงบ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือทำ เราก็ควรเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ น้ำไม่ตัดสินสิ่งที่มันสัมผัส แต่มันยอมรับทุกสิ่ง น้ำไม่เลือกระหว่างดอกไม้หรือโคลน มันไหลผ่านทุกสิ่งไปได้โดยไม่ตัดสิน เราก็เช่นกัน ถ้าสามารถมองโลกและผู้คนรอบตัวโดยปราศจากอคติ เราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น น้ำเข้าใจว่าการไหลไปข้างหน้าดีกว่าติดอยู่กับที่ หากน้ำหยุดนิ่ง มันจะกลายเป็นบึงที่เน่าเหม็น แต่ถ้ามันไหลอยู่เสมอ มันจะสดชื่นและบริสุทธิ์ ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าเราหยุดเดินหน้าหรือยึดติดกับอดีต เราจะสูญเสียพลังของเราไป จงก้าวต่อไป แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆก็ตาม น้ำสามารถเป็นพายุรุนแรงหรือสายฝนที่อ่อนโยนได้ ทุกสิ่งมีสองด้าน รวมถึงตัวเราเองด้วย บางครั้งเราก็ต้องแข็งแกร่งและเด็ดขาด แต่บางครั้งเราก็ต้องอ่อนโยนและมีเมตตา ความสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้คือกุญแจสำคัญของการใช้ชีวิต อย่าต่อสู้กับกระแสน้ำโดยไม่จำเป็น ในบางสถานการณ์การต้านกระแสน้ำไม่เพียงแต่ทำให้เราเหนื่อยล้า แต่ยังทำให้เราเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ น้ำรู้ว่าเมื่อไหร่ควรไหลไปตามทิศทางของมัน และเมื่อไหร่ควรเปลี่ยนเส้นทาง ชีวิตก็เช่นกัน บางครั้งเราอาจจะต้องยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ และเลือกที่จะปรับตัวมากกว่าฝืนต้าน จงเป็นดั่งสายน้ำที่ไหลอย่างอิสระ ไม่ใช่น้ำที่ถูกขังอยู่ในขวด น้ำที่ถูกขังอยู่ในขวดไม่มีอิสระที่จะไหลไปตามทางของมัน เช่นเดียวกับชีวิตที่ถูกขังอยู่ในกรอบของความคาดหวังหรือความกลัว จงเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สำรวจและเรียนรู้ อย่ายอมให้ตัวเองถูกกักขังอยู่ในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเรา ความสุขเกิดจากการปล่อยวาง ไม่ใช่การยึดติด น้ำไม่พยายามเก็บสิ่งใดไว้กับมัน มันไหลผ่านทุกสิ่งไปเสมอ ความสุขก็เช่นกัน หากเรายึดติดกับอดีต ความคาดหวัง หรือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เราจะพบแต่ความทุกข์ แต่ถ้าเราปล่อยวางและไหลไปกับชีวิต เราก็จะพบกับอิสระและความสุข หากมีจุดหมาย น้ำจะไหลไปสู่ที่หมายโดยไม่หยุด แม่น้ำทุกสายมุ่งสู่ทะเล เพราะมันมีเป้าหมายที่ชัดเจน ชีวิตก็เช่นกัน หากเรารู้ว่าเราต้องการอะไร และมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายนั้น แม้จะมีอุปสรรคระหว่างทาง เราก็จะสามารถไปถึงที่หมายได้ในที่สุด แม้จะเป็นเพียงหยดเดียว แต่น้ำก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้ แม้ว่าหยดน้ำเพียงหยดเดียวอาจจะดูเล็กน้อย แต่มันสามารถสร้างคลื่นที่กระเพื่อมไปไกลได้ เราอาจจะรู้สึกว่าการกระทำของเรามีผลเพียงเล็กน้อย แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเสมอ จงอย่าได้ประเมินค่าของตัวเองต่ำเกินไป การไหลไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องสำคัญกว่าการเร่งรีบ น้ำไม่ได้รีบไหลไปข้างหน้า แต่มันเคลื่อนตัวไปอย่างสม่ำเสมอตามธรรมชาติ ชีวิตก็เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ความรวดเร็ว แต่ขึ้นอยู่กับความต่อเนื่องและความพยายามที่ไม่ย่อท้อ จงเดินหน้าต่อไปทีละก้าว โดยไม่ต้องกดดันตัวเองให้เร่งรีบเกินไป อย่ากลัวที่จะใช้พลังของตัวเองให้เต็มที่ น้ำสามารถเป็นกระแสน้ำที่สงบนิ่ง หรือเป็นคลื่นที่ทรงพลังขึ้นอยู่กับสถานการณ์ จงเรียนรู้ว่าเมื่อไหร่ควรสงบ เมื่อไหร่ควรใช้พลังงานของตัวเองให้เต็มที่ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความไม่มั่นใจมาขัดขวางศักยภาพที่แท้จริงของเรา ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน น้ำยังคงเป็นน้ำได้ โดยไม่ต้องพยายามเป็นอย่างอื่น น้ำไม่ได้พยายามจะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ มันเป็นเพียงแค่น้ำ และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้มันสมบูรณ์แบบ ชีวิตของเราก็ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเกินไป เราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบ หรือพยายามเป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ แค่เป็นตัวของตัวเองก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิต จงเป็นเช่นน้ำ อิสระ ยืดหยุ่น และไร้ขีดจำกัด สุดท้ายแล้ว น้ำไม่ได้ถูกจำกัดด้วยรูปแบบใดๆ มันสามารถเป็นหยดน้ำเล็กๆ หรือเป็นทะเลที่กว้างใหญ่ ชีวิตของเราก็เช่นกัน อย่าจำกัดตัวเองด้วยความกลัว หรือความคิดเดิมๆ จงเปิดใจ ยืดหยุ่น และพร้อมที่จะเติบโตเสมอเมื่อมองชีวิตผ่านมุมมองของน้ำ เราจะพบว่าการต้านทานและการยึดติด มักนำมาซึ่งความทุกข์ แต่ในทางกลับกัน การยืดหยุ่นและการไหลไปตามธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ทำให้เรามีอิสระและสงบสุขมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ทุกๆวันเป็นโอกาสใหม่ในการพัฒนาตนเอง และการก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ทำให้เราสงบใจ ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ